หลาย ๆ ครั้งนะคะที่เราติดตามสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างชาติมหาอำนาจทางทหาร หนึ่งในอาวุธที่จะถูกพูดถึงหรือว่าปรากฏในหน้าสื่อก็คือขีปนาวุธข้ามทวีปหรือว่า ICBM นะคะ หลาย ๆ ประเทศพยายามพัฒนาให้อาวุธตัวนี้มีความซับซ้อน แล้วก็ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง วันนี้มาดูกันค่ะว่าขีปนาวุธข้ามทวีปแตกต่างจากขีปนาวุธอื่น ๆ ยังไง ติดตามใน Side Story ค่ะ
ขีปนาวุธข้ามทวีปหรือ ICBM เป็นขีปนาวุธทิ้งตัวพิสัยไกล มีรัศมีการยิงไม่น้อยกว่า ห้าพันห้าร้อย กิโลเมตร มีระยะทำการไกลและเร็วกว่า ซึ่งแตกต่างจากขีปนาวุธชนิดอื่น อย่างขีปนาวุธพิสัยกลาง ขีปนาวุธพิสัยใกล้ และขีปนาวุธทิ้งตัวทางยุทธวิธี ประเทศผู้ริเริ่มพัฒนาคือเยอรมนีในยุคพรรคนาซี พยายามสร้างจรวดที่โจมตีได้ไกลถึงนครนิวยอร์กของสหรัฐ ระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองโดยปกติแล้วขีปนาวุธชนิดนี้จะใช้ในการบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์เพื่อทำลายเป้าหมายในวงกว้างจากระยะไกล ขีปนาวุธชนิดนี้สามารถบรรทุกหัวรบได้มากกว่าหนึ่งหัว และสามารถปล่อยได้จากหลายสถานที่ เช่น สถานีปล่อยขีปนาวุธภาคพื้นดิน เรือดำน้ำ หรือรถปล่อยขีปนาวุธ ในยุคใหม่ขีปนาวุธข้ามทวีปมักจะกำหนดเป้าหมายดำเนินการหลาย ๆ อย่างได้อย่างอิสระ เช่น ขีปนาวุธกลับสู่ชั้นบรรยากาศ ซึ่งแต่ละหัวรบนิวเคลียร์สามารถดำเนินการแยกออกจากกัน เพื่อทำให้จรวดลำเดียว สามารถโจมตีเป้าหมายได้หลายเป้าหมาย สำหรับประเทศที่มีขีปนาวุธข้ามทวีปในครอบครอง ล้วนเป็นชาติสมาชิกถาวร คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติทั้ง ห้า ประเทศ คือ จีน ฝรั่งเศส รัสเซีย สหราชอาณาจักร และสหรัฐอเมริกา ขณะที่อินเดีย ปากีสถาน และเกาหลีเหนือ กำลังพัฒนาขีปนาวุธข้ามทวีปอยู่เช่นกัน